ขยับไปที่เรื่องราวของพีพีกฤษฏ์นะคะ ที่ได้ออกมาเปิดใจทั้งน้ำตาคลอเลยละค่ะ หลังโดนสมาชิกวง Gym and Swim นะคะ วิพากษ์วิจารณ์เรื่องเพศทางเลือกกับคู่จิ้นบิวกิ้นพุทธิพงศ์ค่ะ เรียกว่าปลื้มใจแทนพีพีกฤษฏ์จริง ๆ เลยนะคะ ที่แฟน ๆ ได้รวมตัวกันมาให้กำลังใจจนแน่นงานอีเวนต์เลยละค่ะ หลังจากที่พีพีถูกสมาชิกวง Gym and Swim วิพากษ์วิจารณ์เรื่องเพศทางเลือกกับคู่จิ้นบิวกิ้นพุทธิพงศ์นะคะ เพราะว่ามีโอกาสเตรียมจะไปขึ้นแสดงในเทศกาลดนตรี Summer Sonic 2022 ค่ะ งานนี้ก็เลยเป็นประเด็นดราม่าสนั่นโซเชียลเลยค่ะ ติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งจนทางวง Gym and Swim เนี่ยต้องออกมาขอโทษนะคะ แล้วก็ถูกพักงานด้วยค่ะ ซึ่งทางพีพีก็ได้ออกมาเปิดใจด้วยการน้ำตาคลอนะคะ ที่เห็นแฟนๆ มาให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมาก พร้อมกับยอมรับว่าไม่รู้สึกโกรธ แต่ว่าเสียใจที่ทางบิวกิ้นแล้วก็ทีมงานเบื้องหลังถูกต่อว่าไปด้วย เพราะว่าไม่อยากให้ทุกคนเสียกำลังใจในการทำงานค่ะ
พี่ก็เสียใจนะครับพี่ก็เสียใจกับดราม่าที่เกิดขึ้นแต่ว่าพี่รู้สึกว่าถ้าเขาจะว่าพี่อ่ะคนเดียวพี่รู้สึกว่าอาจจะไม่ได้หนักเท่าที่เขาว่าบิวกิ้นด้วยที่เขาว่าทีมของพี่ด้วยพี่รู้สึกว่า มันก็เป็นพื้นที่โซเชียลด้วย ที่มันไม่ใช่มีแค่ ตัวเพื่อนเขาหรือกลุ่มเพื่อนเขากลุ่มคนสนิทเขาดูแต่มันคือทุกๆคนที่เสพตรงนี้พี่ก็รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนระวังกันตรงนี้ด้วยครับถือว่าเป็นประสบการณ์ให้ตัวพี่เองด้วยให้ตัวพี่เองได้เรียนรู้ด้วยว่าที่จริงแล้วการที่เราจะพูดถึงใครการที่เราจะ โพสต์อะไรลงโซเชียลเนี่ยเราต้องระวังขนาดไหนมีน้ำตากับแฟนๆมากกว่าเพราะว่าแฟนๆเขามาให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยกับเรื่องนี้พี่รู้สึกว่าก็ เราทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่เราเตรียมตัวของเราให้ดีที่สุดก็พอขอบคุณแล้วกันครับผมที่ขอโทษด้วยแล้วก็ที่จริงรู้สึกว่า
เรายังอยากดำเนินคดีตามกฎหมายบ้างไหม มันสามารถหมิ่นประมาทได้
ครับที่จริงเรื่องตรงนี้เดี๋ยวขอคุยกับทางทีมอีกทีครับผมยังไม่แน่ใจเรื่องนี้เหมือนกันครับ